Happy Movie Time โปรแกรมดีเดือนมิถุนายนนี้ สุดมันกับการไล่ล่าสุดระทึกที่มีชะตากรรมของมนุษยชาติเป็นเดิมพันระหว่างอลิสกับองค์กรอัมเบรล่าได้ในผีชีวะ 3 เรื่องราวของยูโกะหญิงสาวที่รอดตายจากการถูกจับเป็นตัวประกันในตะวันออกกลาง แต่เธอกลับพบว่าบ้านเกิดไม่ต้องการเธออีกต่อไป ติดตามได้ในภาพยนตร์ญี่ปุ่น แนวดราม่า คนดีโลกไม่ต้องการ
Into a fantastic world
เปลี่ยนความคิดที่มีต่อ
of puppets and dolls
ตุ๊กตาไม้ โบราณไปได้เลย
that want to play
เพราะ
with you.
ตุ๊กตาไม่ได้มีของชวนฝันสำหรับเด็กๆอีกต่อไป เมื่อคุณชมภาพยนตร์สุดสยองขวัญเรื่อง
When puppets and dolls attack.
หุ่น เชิดจากนรก Happy Movie Time มิถุนายนนี้ พบกับโปรแกรมหนังดีที่คุณไม่ควรพลาด